เรื่องของชีวิตคนไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะวันนี้มีคุณผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเขาไปโพสต์เรื่องราวของเขาลงใน Facebook นะคะคือคุณพรรวินองค์พิสุทธิ์หรือว่าคุณมีนนะคะอายุ สิบแปด ปี เธอโพสต์ค่ะเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอนะคะว่าเธอเนี่ยโทรไปที่สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า คุณผู้ชมสายด่วนฉุกเฉินเนี่ยนะคะเพื่อให้มารับตัวคุณพ่อไปรักษาที่โรงพยาบาลเพราะว่าคุณพ่อเธอเนี่ยหายใจไม่ออกจุกอยู่ที่คอโทรติดต่อไปแล้วก็มีคือพ่อเนี่ยมีอาการแย่ลงเรื่อยๆนะคะก็พยายามติดต่ออีกหลายครั้งแต่ว่าก็ต่อไม่ติดจนครั้งที่สามเนี่ยมีผู้ชายรับสายนะคะแล้วก็
ครับ อืม
พูดกลับมาว่าไม่ได้ยินนะไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินครับแล้วก็เลียนเสียงตัดสายตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเหมือนกับตัดสายไปเองอะนะคะเธอก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วปลายสายก็วางสายไป
อืม ครับ ต้องต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้พื้นที่เนี่ยราชบุรีนะ
ใช่
เออหนึ่งหกหกเก้าเนี่ยราชบุรีนะ
นะ เออทีนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมวันนี้นักข่าวเนี่ยก็ไปคุยกับทางคุณพรวพรรวินนะคะที่โพสต์ข้อความเนี่ยหรือว่าคุณมีนเนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยคือไปที่วัดดอนตะโกซึ่งเป็นสถานที่ตั้งศพของคุณพ่อเธอนะคะคือคุณพ่อเนี่ยคือคุณพิสิทธิ์องค์พิสุทธิ์เนี่ยนะคะเสียชีวิตแล้วนะคะก็เลยไปถามว่าความเป็นเรื่องราวความเป็นมามันเกิดอะไรขึ้นเธอเล่าให้ฟังค่ะว่าเมื่อ
ฮะ ครับ
สิบเก้า กรกฎาคมคือเมื่อวานนี้เนี่ยคุณพ่อหายใจไม่ออกนะแล้วก็บอกว่าไม่ไหวละประมาณสัก เจ็ดโมงสิบนาทีหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ต่อสาย หนึ่งหกหกเก้า ช่วงหลังจากนั้นเนี่ยสามนาที เจ็ดโมงสิบสามนาทีนะบอกให้รีบมาด่วนเลยพ่อหายใจไม่ออกนะ แล้วก็บอกที่อยู่ไปรออยู่ที่หน้าบ้านผ่านไปอีกประมาณสักสี่นาที เจ็ดโมงสิบเจ็ดนาทีพ่อบอกไม่ไหวละเธอก็ร้อนใจไงโทรหาสายที่สองนะคะมีสัญญาณแต่ไม่มีคนรับสายกดโทรต่อเป็นครั้งที่สาม เจ็ดโมงสิบแปดนาทีมีคนรับสาย แล้ว เธอก็ถามกลับไปว่าทำไมนานจังเลยพี่คือร้อนใจอ่ะคุณพ่อจะไม่ไหวแล้วอ่ะนะฮะทีนี้ผู้ชายปลายสายบอกว่าไม่ได้ยิน แล้วก็เลียนเสียงตัดสายตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด แล้วก็วางสายไปเลยนะวางสายเธอไปเลยค่ะหลังจากนั้นเธอบอกเธอสติแตกคุณผู้ชม ตกนั่งกองกับพื้นนะคะรถมาถึงเนี่ยเจ็ดโมงยี่สิบคือถ้าคำนวณเวลาแล้วเนี่ยโทรไปครั้งแรกเนี่ยเจ็ดโมงสิบรถมาถึงเจ็ดโมงยี่สิบถือว่าไม่นานเธอบอกว่าเธอไม่ได้ติดใจเรื่องนี้เลยนะคือรับได้ที่เวลาที่มาเนี่ยมันไม่ได้นานเกินไปแต่ไม่สบายใจเรื่องการสื่อสารที่คุยกับทางญาติของผู้เจ็บป่วยนะคะคือมองว่าวุฒิภาวะน่าจะมีมากกว่านี้น่าจะใช้คำพูดที่ดีกว่านี้ไม่ใช่เอาเรื่องชีวิตคนอื่นมาเล่นอะไรลักษณะแบบนี้นะคะคือเธอบอกถ้าพ่อเนี่ยปลอดภัยก็จะปล่อยไปแต่ตอนนี้คือพ่อเธอเสียชีวิตแล้วไงนะคะก็คิดว่าปล่อยไปไม่ได้เพราะไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้กับใครอีกค่ะ
ตามที่ได้เงินเดือนมาอะไรเงี้ยค่ะ ยิ่งแบบทำงานทางด้านนี้ด้วยคนเจ็บคนป่วย ก็ควรที่จะแบบรู้จักคำว่ากาลเทศะที่เคยเน้นไปอะค่ะ
อืม
ก็คือสมควรมากๆค่ะ
ที่แล้ว ถ้าที่เราต้องการเนี่ยคือเราอยากให้เขามาขอโทษ
ใช่ค่ะอยากให้อยากอยากมาพูดคุยเป็นการส่วนตัวค่ะว่า ผู้ชายคนนั้นมาพูดตัวมาพูดคุยเป็นการส่วนตัวเลยว่า ทำไมถึงพูดแบบนั้น
อื
ทำไมถึงใช้การสื่อสารแบบนั้น มีคำพูดอื่นอีกทำไมถึงติดเล่นอย่างนั้นทั้งๆที่คุณพ่อหนูกำลังจะตายอะไรแบบนี้ค่ะ
ที่มันดีกว่านี้
คือแล้วก็อยากให้เขามาขอโทษต่อหน้าเลย ว่าแบบเออไม่สมควรที่จะพูดแบบนี้ ให้เขาสำนึกผิดจริงๆอะค่ะ
เพราะว่าต้องการให้น้องอ่ะบอกทางว่าเข้ามาแล้วให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ใช่ว่าเราจะแบบโทรไปอะไรอย่างเงี้ย แต่หนูจำได้ว่าหนูตะโกนบอกมีนเอ่อโทรไปถามพี่เขาซิว่าพี่เขาอยู่ที่ไหนแล้วพี่เขาเข้ามาถูกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเข้ามาไม่ถูกป้าไม่ไหวแล้วป้าช็อกแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือจะและไอ้มีนน่ะมันก็ออกไปดูไงแม่ มันออกไปดูที่ถนนว่าทำไมไม่มาสักทีแล้วมันก็โทรตามเขาอะกลัวเขาว่าจะเข้าซอยไม่ถูก พอจะเข้าซอยไม่ถูกแล้วพอเจอคำพูดแบบนี้มาน้องก็เลยสติหลุดกรี๊ดแล้วก็ลงไปกอง
ทีนี้ทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชบุรีนะคะคุณหมอพิเชียรวุฒิสถิรพิญโยเนี่ยนะคะบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในองค์กรเนี่ย โรงพยาบาลทราบละรู้เรื่องละนะคะก็เกิดขึ้นโดยตัวบุคคลทางโรงพยาบาลเนี่ยจะหาคนทำผิดต่อไปนะคะแล้วก็ไม่ได้มีการพูดคุยกับทางญาติผู้เสียชีวิตละหลังจากเสร็จสิ้นงานศพเดี๋ยวจะเข้าไปพูดคุยแล้วก็เคลียร์รายละเอียดเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ